มาเบิ่งสโนว์อีกแล้วทุกคนหน้าบ้านเบิ่งหาแน่ หนาคักหนาแน่ สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้องป้องปายทั้งหลาย ชาวไทยชาวลาวเพื่อนๆชาวยูทูบโอ้ยเนาะสโนว์บ้านข่อย สิไปจังไหนเนาะบัดนี้ เบิ่งรถข่อยแน่ สโนว์เต็มเลย หนาวคักทุกคนหนาว หนาวมากๆเลย พามาเบิ่ง ย่างเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สโนว์หนา สโนว์หนามากๆเลยนะคะทุกคน หน้าบ้านฉัน ต้นไม้ก็กลายเป็นสโนว์หมดแล้ว เป็นหิมะขาวหมดเลย ขาวหมดเลยทุกคน หนาปึกเลย มาดูสโนว์อีกแล้วแต่ทุกคน ดูรถวันนี้สิ ปกคลุมไปด้วยสโนว์เลยหิมะ ต้นแอปเปิล ต้นไม้ขาวไปหมดเลย หนาหนานะวันนี้นะสโนว์ วันนี้พ่อบ้านไม่อยู่ด้วย ใครจะกวาดสโนว์ให้เนาะ สโนว์หนาปึกเลยอะ สวัสดีจ้ะทุกคน เบิ่งสโนว์จ้ะเบิ่งสโนว์เบิ่งหิมะ หิมะปกคลุม หลายหลาย หนาแท้หนาว่าจ้ะทุกคน เห็นบ่ อัปเดตให้ดูประจำนะคะ โอ้ ทางขึ้นบ้านจ้ะทุกคนทางบ้าน โอ้ยโอ้ย สโนว์หนาปึกเลย ขาวเต็มปานว่าเมืองอัน สมชื่อเมืองซานตาคลอสเนาะจ้ะ <laughs> เมืองซานตาคลอส เบิ่งรอยเท้าที่ย่างมาเมื่อกี้เนี่ย ดูรอยเท้าที่เดินมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ หนาวมากทุกคน หนาวมากเลย หนาวมากๆ เลย เบิ่งนก เห็นบ่นกอยู่ข้างบน รถจะไปยังไงนะ วันนี้นะ รถจะไปขับรถยังไงเนาะ เบิ่งรอยเท้าที่ย่างเมื่อกี้นี่จ้ะทุกคน โชว์ทางบ้านเรานะคะ ให้ทางบ้านเราที่ได้เห็น บ้านเราที่เมืองไทยอะ ที่ยังไม่เคยเห็นสโนว์เนาะ แต่คนที่อยู่ <laughs> ต่างแดนด้วยกัน ก็ชินชาแล้วเนาะกับสโนว์ คนบ้านเฮาที่แบบว่ามาอยู่ต่างประเทศก็ชินชา แต่ว่าเฮาก็อยากอัปเดตให้ไทบ้านเฮาที่อยู่เมืองไทยเนาะ แต่เนาะที่ยังบ่เคยเห็นมาเบิ่งนำกัน หน้าบ้านยายา ตรงนี้นะคะ ตอนหน้าร้อนมาก็ปลูกผักปลูกหยังนะคะ แต่ยามสโนว์มาก็ปลูกบ่ได้จั่งซี้ละ ก็สิปลูกบักหุ่งบ่ได้กินหรอกจ้ะ ปลูกมะละกอไม่ได้กินเลย ปลูกผักบ่ได้ บ่ได้ มีแต่สโนว์ทั้งนั้นเลย หิมะหนาปึกเลยจ้ะทุกคน เบิ่งก็กองหิมะ